สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราเด็กศิลป์ไส้แห
ไส้แห้ง
้ง ลืมอ่ะ
แสงได้ปะ
เข้ามาเข้ามาโอ้โห ไม่ได้ไม่รู้พูดไกลแล้วเนี่ย
ได้ ไม่ได้ก็เหี้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราเด็กศิลป์
ไส้แห้ง
วันนี้มาบุกที่สุพรรณบุรีค่ะอำเภอ
ศรีประจัน
วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยค่ะ สุดพิเศษอีกแล้ว เป็นวงดวงดาวเหงาหงอยค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ดวงดาวเดียวดาย
อ้าวใช่เหรอ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญเลย
พี่กอล์ฟสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โหวันนี้ดีใจมากเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยพี่
ใช่
ได้มาบ้านสุพรรณบ้าน
บ้านจะไดครับ
เพราะว่าผมเคยเจอพี่ที่กรุงเทพและบ้านระเบียงดาว
บ้านระเบียงดาวตอนนี้ต้องบอกก่อนตอนนี้บ้านระเบียงดาวนี่ยุติการเขาเรียกว่าการเข้ามาแล้ว
ทำไมอะพี่ อ่าฮะ
เพราะว่าตรงนั้นเราเปลี่ยนเป็นสตูดิโอนะครับจริงๆเราเปิดเป็นร้านกาแฟด้วยนะที่นู่นยุติที่ตรงนู้นเพราะว่าตรงนู้นเรามีความรู้สึกว่าพอเวลาคนเข้ามาเยอะๆแล้วมันมีพี่น้องเยอะ
พี่ อือฮึ
มันทำให้การใช้ชีวิตเขาลำบาก
ครับ
เราก็เลยโยกย้ายมา ร่วมที่นี่
ทำไมถึงมาทำที่นี่อะพี่
มันเป็นที่ของคุณป้าพี่แล้วก็ต้องบอกก่อนตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำ
อือฮึ
แล้วเขาไม่ได้ใช้แล้วเขาก็ขายพี่ก็เลยซื้อ
ครับ อืม
โถมดินมาแล้วก็มาทำเป็นบ้านขึ้นมา
จริงๆพี่ตั้งใจว่าให้เป็นอะไร
คือจริงๆอ่ะความตั้งใจเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากให้มันเป็นบ้านที่แบบมีคนอยู่เฉยๆ
ครับพี่
เราอยากให้มันเป็นบ้านที่มันเป็นแหล่งรวมความรู้ การพูดคุยพบปะสังสรรค์อะไรเงี้ยเราก็เลยอยากทำให้มันเป็นคาเฟ่เราอยากให้มันเป็นลับๆคือด้วยความที่แบบเรามาอยู่ที่นี่เราไม่อยากเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนที่นี่ไงเราก็เลยให้คงอยู่ของความเป็นวิถีชีวิตไว้แล้วคนที่เข้ามาก็คุณเข้ามาแค่ชั่วคราวแล้วคุณก็กลับออกไป
ครับพี่ ครับ
ให้มันเห็นว่าเฮ้ยมันมีทุ่งนาแล้วมันมีบ้านคนมันมีพี่น้องมีอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้มันมีความรู้สึก
แล้วจริงๆพื้นเพของพี่เนี่ยเป็นคนที่ไหนเพราะว่าเพลงที่พี่แต่งเนี่ยแม่งติดเหนือเว้ยพี่
จริงๆต้องบอกก่อนว่าพี่อ่ะ พี่เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดเลยครับ
ครับ
ทะเบียนบ้านเป็นกรุงเทพแต่ด้วยความที่ว่าพ่อพี่เนี่ยเขาไปอยู่เชียงรายไปเรียนหนังสือไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่คือคุณปู่อยู่ที่เชียงรายด้วยมีปู่อยู่ที่เชียงราย
อ่าฮะ อืม
ก็คล้ายๆว่าจะมีความผูกพันอยู่กับทางเหนือนิดนึง
ใช่
แล้วบวกกับว่าพี่เองก็แบบมีโอกาสได้ไปเล่นคอนเสิร์ตตามเชียงใหม่อะไรเงี้ยครับ คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนแบบว่าอยู่ที่ไหนเราก็รู้สึกว่าผูกพันอะนะผูกพันกับที่นั่นเราไปเชียงใหม่
อ่า
เราก็พยายามฝึกพูดภาษาเมืองเพื่อให้มีความรู้สึกที่ว่าเรารู้สึกว่าเราอินนะ
ครับพี่ แล้วพี่อู้ได้ปะ
ก็อู้ได้นิดนึง
<laughs>
<laughs> ก็ตอนเมาจะอู้เยอะมาก
จริงๆผมอยากถามอีกคำถามหนึ่งแต่จริงๆอ่ะแฟนคลับเขาอาจจะรู้อยู่แล้ว
ครับ
ว่าพี่ก๊อฟทำไมต้องดวงดาวเดียวดายผมรู้สึกว่าไอ้ที่แม่งเหงาอ่ะ
คือเราตอบมาแบบ ตลอดเวลา 2-3 ปีแล้วตอบคำถามเนี่ยคือแรกๆอาจจะตอบแบบเดียวกันหมดเลยตอนหลังๆเราก็
เออ
เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ
เออ
คือเราจะบอกว่าเมื่อก่อนนะเราเขียนหนังสือเราเป็นนักเขียนมีอาชีพเป็นนักเขียน แล้ว มันก็ต้องมีนามปากกาใช่ไหมครับ
ใช่พี่
แล้วเราก็เป็นคนแบบชอบแบบดูดวงดาวมองท้องฟ้าอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เลยตั้งชื่อตัวเองว่าดวงดาวเดียวดายคนที่ทำอาชีพนักเขียนน่ะมันต้องทำคนเดียวไง
ครับ
ฉะนั้นอาชีพของนักเขียนมันก็ต้องเดียวดายต้องนั่งคนเดียวมันไม่สามารถนั่งแบบเธอเขียนหนังสือกับฉันไหม
<laughs> เออ
นั่งกัน 3-4 คนลูก
<laughs>
เราก็เลยเรียกตัวเองว่าดวงดาวเดียวดายครับใช่
งั้นแสดงว่าพี่เปรียบตัวเองว่าเป็นดวงดาว
คือต้องบอกน้องก่อนว่าไอ้ที่ดวงดาวบนท้องฟ้าที่เราเห็นเนี่ยมันมีดาวชื่อนู้นชื่อนี้อะไรสารพัดสารเพเนี่ยมันจะมีดาวเคราะห์แบบลักษณะที่ยังไม่มีชื่อเนี่ยมันอยู่นอกกาแล็กซี่อีก
อ่า ครับ
โอ้ยเป็นแสนเป็นล้านดวงดาวเดียวดายเนี่ยมันเป็นดาวที่อยู่ไกลนอกระบบสุริยะจักรวาล
ครับ
นึกออกไหมมันอยู่ไกลมากมันไม่มีชื่อเสียงอ่ะ
<laughs> ครับ
มันก็เป็นดวงดาวดวงนั้นแล้วเผอิญว่าวันนี้มันโคจรเหมือนกับ เข้ามาสู่ระบบสุริยะมันก็เลยมีชื่อดวงหนึ่งชื่อดวงดาวเดียวดายเท่านั้นเองอ่ะแล้วก็ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า
ดวงดาวเดียวดาย
ถ้าเราเป็นนักเขียนเนี่ย ตอนนั้นเราต้องบอกว่าเราเขียนหนังสือแล้วเราก็มีคนเริ่มรู้จักบ้างนะฮะพอมีคนเริ่มรู้จักบ้างปุ๊บ เราก็เลยต้องเอาไอ้ product เนี้ยที่เราสร้าง product ดวงดาวเดียวดายเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยถ้าเราจะมาเป็นก๊อฟประพันธ์เนี่ยคนก็คงไม่
ครับพี่ <laughs> มันดูตลกใช่ไหม
คนก็คงแบบ มันไม่ใช่อ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเรายังอยากซุกความเป็นตัวเองเอาไว้อ่ะ
<laughs> ฮะ อือฮึ
ก็เลยขอเป็นดวงดาวเดียวดายมาจนถึงเป็นนักร้องดีกว่าแล้วตอนหลังก็แบบคนเริ่มรู้เพราะว่าแบบมันก็มีพี่ในวงการอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกว่าให้เรียกเป็นก๊อฟดวงดาวเดียวดายดีกว่าแทนตัวเองอะไรเงี้ยเพื่อให้
ฮะ อ่า แล้วเส้นทางเนี่ยพี่กี่ปีแล้วพี่เดินเดินในสายดนตรีของพี่เนี่ย
สายเพลงใช่ไหมครับโห 20 ปีได้ครับพี่เล่นดนตรีกลางคืนตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ
สายเพลงของ ครับ
สมัยเรียนก็ประมาณ22 23อะไรเงี้ย
แล้วทำไมถึงมาเป็นนักร้องอะพี่
คือ คนเรามันก็ชอบไม่เหมือนกันนะ
เออใช่
พี่เติบโตมา ก็ชอบฟังเพลงชอบอ่านหนังสือชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เราไม่อยากไปทำงานแบบเขา
อ่า
เราก็มีความแบบกบฏนิดๆไม่ชอบตอกบัตรไม่ชอบทำงานแต่ว่าพี่ชอบฟังเพลงชอบอ่านหนังสืออยู่บ้าน
ใช่ อือฮึ
คือ จริงๆแล้วอ่ะพวกเราน่าจะได้เห็นกองหนังสือของพี่โหมันเป็นพันๆเล่มเวลามีคนถามบอกพี่ก๊อฟอ่านหมดเลยเหรอบอกว่าอ่านหมด
ใช่ เออผมอยากอ่านหมดจริงเหรอพี่
อ่านหมดครับอ่านหมดครับ มีคนถามว่าทำไมต้องอ่านเยอะเราก็บอกว่าเหงา เหงาก็เลยอ่านเยอะ
<laughs>
คือเรามีความรู้สึกว่า คืออาจารย์ศิลป์เคยพูดคำหนึ่งคือถ้านายไม่อ่านนายไม่มีทางรู้แล้วพี่ก็แบบ พี่ก็รักอาจารย์ศิลป์นะชอบอาจารย์ศิลป์แต่ไม่ได้เรียนศิลปากรนะคือแบบศรัทธาปรัชญาอาจารย์ศิลป์น่ะ
ฮะ
มันก็หล่อหลอมพี่จนมันก็เลยซัดเซไปในจอมาจนพี่มาเรียนศิลปะ
พี่ก๊อฟ
ครับผม
พี่ก๊อฟมา เรียนศิลปะได้ไงพี่
พี่อะตอนปวชเนี่ยพี่ไม่ได้เรียนอาร์ตมาก่อนนะ
ครับ จริงเหรอพี่
จริงพี่เรียนช่างกลสยาม
แล้วพี่มาเปลี่ยนได้ไง
คือต้องบอกว่าตอนไปเรียนช่างกลสยามอะพี่ไปเรียนเพราะพี่อยากใส่ช็อป
เท่
พี่อยากใส่ช็อปเพราะพี่เพิ่งสึกจากเณรมาพี่บวชเณร
<laughs> อ่า
พี่เกิดมาในยุคที่มันมีถนนนี่หัวใจข้าจองเคยดูไหม
มัน ดูอยู่พี่ซีดีผมมี
เจมณฑลน่ะโอ้พี่อยากขึ้นรถเมล์คือพี่อยากแบบนั้นไง
อ่าดูอยู่พี่
พี่อยาก feeling นั้น
อ่ะ
แล้วแบบพอพี่ไปเรียนแล้วพี่ก็ พี่ชอบที่สุดคือวิชาเขียนแบบอ่ะคือหมายถึงว่าตอนที่พี่ไปเรียนที่ช่างกลสยามเนี่ยพี่เรียนช่างยนต์พี่จัดว่าเรียนที่สยามนี่พี่เรียนดีเลย
อ๋อ ครับพี่
พี่ตั้งใจเรียนเพราะว่าค่าเทอมแพงมากแต่พี่ชอบเขียนแบบ
อ่า
แล้วก็ตามหนังสือเนี่ยพี่ก็จะเขียนบทกวีอ่ะ
อ่า
เป็นกลอนป่าเขียนเต็มเลยหนังสือช่างอ่ะมันหนาๆ
ใช่เหรอ
พี่ก็เขียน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 พี่ก็สงสัยเลยว่าสรุปแล้วมึงมาเรียนดูดอัดระเบิดคายเนี่ย
<laughs>
หรือว่ามึงจะมาเป็นนักเขียนแล้วว่าพอจบปี3เสร็จ
เออ
พี่ก็แม่พี่ก็ให้ไปสอบทหารเรือพี่ อ่านหนังสือแล้วแม่งสึกสอบติดพี่ก็สอบติดก็ทำยังไงก็หนีเลย
ใช่เหรอ
พี่หนีจริงๆนี่คือเรื่องจริงไงพี่ก็หนีจากการสอบทหารเรือ
อ่า อืม
ไปสอบที่รามคำแหงใช่ป่ะตามหัวหมากเลยพี่ก็ไปสอบคนเป็นแสนเลยสอบหลายวัน
อ่าอ่า เออ
พี่ก็ไปสอบใส่ชุด ช่างสยามเนี่ยแหละนะแต่ว่าตอนนั้นใส่เสื้อขาวไม่ใส่ช็อปไป
อืม ชุดช่าง พี่ไม่โดนอ่ะ
ว่าโดนช่างอุดเล่นไม่เกี่ยว
<laughs>
ก็เปลี่ยนใหม่พี่ก็ไป
เออ
พอสอบติดเสร็จ ชิบหายแล้วมันชิบหายจริงๆอะครับ
ทำไมพี่
เพราะเราไม่อยากเป็น
<laughs> เหี้ยก็จริงอ่ะ
เราตั้งใจจะไม่ให้มันติดครับ แล้วก็เขาก็เลือกหน่วยกันใช่ไหมเขาก็ตอนไปสอบเขาก็จะให้เลือกหน่วยว่าจะอยู่หน่วยไหนพี่ก็เลือกหน่วยพลาธิการแล้วก็ไปเลือกขสทรแล้วอีกแผนกหนึ่งรู้สึกว่าจะเลือกพักกลินขับเรือเนี่ยแหละ
อ่า อืม อืม
ก็เลือก3แผนก แล้วก็ไปสอบทดสอบร่างกาย
อืม
ที่โรงพยาบาลทหารเรือ
อืม
แก้ผ้าหมดเลยเขาให้แก้ผ้าหมดแล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบเฮียอะไรมากับเราเยอะวะอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกไม่ไหว
ครับพี่
แล้วเขาก็ให้ไปทดสอบไอ้เขาเรียกอะไรทดสอบจิตใจอ่ะเขาก็ให้ไปวิ่งรอบกรมหลวงชุมพรวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไป
ครับพี่
พี่ก็วิ่งออกเลยหยิบกระเป๋าออกเลยแล้วพี่ก็ขึ้น รถเมล์
มันหนีดิ
5757ไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าหนีเลยแม่ร้องไห้พี่หนีไปนั่งดูหนังอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเสือกไปดูหนังทหารด้วยนะ
หนีอ๋อห้า อ่า
ก็ไปขอเพื่อนนอนที่ตลาดพลูแม่ตื่นเช้ามาแม่ไปตาม
อืม
แม่บอกว่าเนี่ยทำไมทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นนะแล้วพี่ก็ไปอยากเป็นนักเขียนเว้ยพี่ก็เอาอาวุธช่างยนต์ไปสอบศูนย์ธนันทาไปสอบคณะวารสาร
เออ ครับพี่
กูต้องเป็นนักเขียนเว้ยงานที่ว่ากูเริ่มชอบอยากเขียนว่า
<laughs> มาแน่
ก็ไปสอบแล้วก็ไปสอบไปสอบไม่ติด นี่แหละหัวเลี้ยวเลยพี่ก็มาถามตัวเองไอ้เหี้ยแล้วมึงจะเรียนอะไรวะเนี่ย
เออ
แล้วพี่ก็ ตอนนั้นเราชอบกวีคนหนึ่งชื่อจ่างแซ่ตั้งชอบมากโหแบบคลั่งไคล้มากเราต้องเป็นอาจารย์จ่างให้ได้
อ่าเคยอืม อ่า
พี่ก็นึกตอนนั้นก็นึกว่ากูจะไปเรียนที่ไหนดีวะเผอิญว่าพี่ชายพี่ครอบครัวพี่ครอบครัวพ่อพี่เนี่ยเรียนไทยวิจิตรหมดเลย
ครับพี่ ไทยวิทย์ทั้งบ้าน
ไทยวิทย์หมดเลยไทยวิทย์ทั้งบ้านเลยทั้งผู้หญิงพี่สาวพี่ชายหมดเลย
เช็ดโด้จริงจริงไหมเนี่ยพี่ ทั้งบ้านเลย
ทั้งบ้านเลยคือแบบทั้งเซตทางฝั่งพ่อเนี่ยเรียนไทยวิจิตรหมดเลยพี่ก็แบบเอาไว้กูไปไทยวิทย์แล้วกัน
Okay.
เออ
ไปไทยวิจิตรอ่ะ
พี่ไม่แตกเลย
ไม่แตกเลยไม่ตอนนั้นความรู้สึกไม่มีโรงเรียนอื่นเลยกูต้องไปไทยวิจิตรให้ได้อะไรเงี้ย
อ่า แล้วเป็นไงพี่
ก็ไปเลยไปสมัครไทยวิแม่งอาจารย์แม่งถามว่า
ในโรงเรียนไทยวิทย์
เธอมาสมัครคณะอะไร
<laughs>
อาจารย์โลมีแล้วมีอะไรให้เลือกบ้างครับแล้วบอกว่า
เฮ้ยพี่ถามอาจารย์อย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยนี่ใช่ นี่เธอจบช่างยนต์มาเธอจะมาเรียนอะไรศิลปะเนี่ยอาจารย์บอกว่าอันนี้เธอไปเรียนพาณิชย์ศิลป์แล้วกันแม่งตัดสติกเกอร์ง่ายไม่มีอะไรหรอก
เออ แต่วะ <laughs>
แล้วก็จริงๆพี่ก็ไปเรียนพาณิชย์ศิลป์ไปเรียนตัดสติกเกอร์วาดรูปวาดอะไรแบบตัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับพี่
เดี๋ยวเขาให้ออกแบบโลโก้ไงอาจารย์ปีหนึ่งอ่ะอาจารย์โต้งเขาให้ออกแบบโลโก้
อ่าฮะ
พี่ก็ไปวาดรูปเป็นเหมือนอาเจกอ่ะ
เออ
อาเจกไว้เข้าอ่ะเป็นโลโก้อาจารย์โต้งก็ด่าพี่บอก
เออ ว่า
ไอ้พันมึงทำมึงว่าอะไรมึงเนี่ยมึงว่ากูว่ามึงไปเรียนจิตรกรรมเหรอ
<laughs> อ่า
มึงแม่งไม่ใช่พาณิชย์ศิลป์แล้วมึงต้องเรียนจิตรกรรม
เหมือนชี้ทางให้พี่ปะ
โอ้พี่ก็ออกเลย
อ๋อจริงเหรอ
ย้ายแผนกเลย พี่ก็เลยย้ายแผนกเลยไปเรียนวิจิตรพอไปเรียนวิจิตรแม่งรุ่นพี่เรียนแม่งอยู่7 คนเอง
<laughs> จริงเหรอพี่
7 คนเองแม่งอย่างเหงาเลยแล้วแม่งให้ไปอยู่แบบชั้น3ชั้น4อ่ะก็ไปอยู่งั้นอ่ะแล้วก็ชีวิตก็ไม่มีอะไรนะ
พี่โคตรเหงา
แต่ว่าพี่เพื่อนพี่อ่ะอยู่ในวิจิตรอ่ะ
ครับพี่
มันเป็นความเลือนลางอ่ะ
อืม
มันเป็นความเลือนลางพี่จำเพื่อนในวิจิตรไม่ได้เท่าเพื่อนพาณิชย์ศิลป์พี่อ่ะ
ไม่ได้เลย
หนึ่งเลยต้องบอกก่อนพี่เป็นคนไม่ดูดบุหรี่
เออใช่ใช่เออจำเคยอยู่
ไม่เคยดูดบุหรี่เลยแต่เวลาเพื่อนดูดบุหรี่เข้ามาดูดบุหรี่เนี่ย
อืม
พี่ไปด้วยพี่ไม่มีปัญหาเรื่องดูดบุหรี่
อ่ะ
คือมันเป็นอย่างเงี้ยคือวิถีชีวิตของพี่ตอนเรียนไทยวิจิตรอ่ะ
อืม
ก็คือกินเหล้าก็ไปกินตรงตึกช้าง
พี่กระดาอ่าอ่า
ไปกินตรงตึกช้างมานะครับพี่ก็ใช้ชีวิตอยู่ในไทยวิจิตร
มัดโย ครับ
แต่ความทรงจำของพี่ที่พี่ประทับใจที่สุดคือไทยวิจิตรศิลป์ เพราะไทยวิจิตรศิลป์เนี่ยโรงเรียนศิลปะเนี่ย
ครับพี่
สิ่งที่เราได้เราไม่ได้ได้แค่ไปเรียนแล้ววุฒิการศึกษาเราไปเรียนเราได้สังคม
ครับพี่
ได้เพื่อนได้รสนิยมได้รู้จักตัวเองตัวตนของตัวเอง
มาจากนี่เลยพี่
พี่ได้ทุกอย่างนะทุกอย่างเลยไม่ว่าเป็นความชอบรสนิยมส่วนตัวการแต่งตัวอะไรเงี้ย
ครับ
พี่ไปค้นพบอะไรหลายอย่างที่นั่นแล้วก็ไปพบรัก
รักด้วย
ความรักจริงๆอ่ะ
รักด้วย
ที่เป็นความรักจาก คนสู่คนน่ะ
อ๋อ
จริงๆที่นั่น
ไม่ใช่แบบไม่ใช่เสน่หาไม่ใช่แฟนคือเพื่อนสู่เพื่อน
ก็มีแฟนนะมีเราก็มีมาเป็น1 2 3แต่ว่าเราไปค้นพบว่าความรักจริงๆแบบ รักเพื่อน
ครับ
ลำบากด้วยกันแบบกินเหล้าแบบ มีเงินแต่เสน่ห์ของโรงเรียนไทยวิจิตรคือมาโรงเรียนไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่เวลาถามบอกมี100
เออ <laughs> ใช่
แต่เวลาแจกเหล้าแล้ว
แม่งมีมาจากไหน
ไม่รู้เงินแม่งมาจากไหนเต็มไปหมด คือมันก็มีหมกมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กินเหล้ากันแล้วเราก็มีความสุขกันเราก็ทำอะไรที่มันพี่ลงพี่เลนแย่งกันแกล้งอะไรกันเนี่ยครับ
จริงพี่ เออ เออ ครับมันกลายเป็นว่าที่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของพี่เลยป่ะคำว่าดวงดาว มันบ่มพี่มาจากที่นี่ป่ะ
ใช่ใช่ครับมันเกิดขึ้นที่ไทยวิจิตรศิลป์ดวงดาวเลยครับที่ส่งบทกวีบทแรกไปลงหนังสือก็คือตอนเรียนที่ไทยวิจิตร
อ๋อ
แล้วความเป็นสุนทรียะ
ครับพี่
พี่ค้นพบที่นั่นแล้วแต่ตอนที่พี่อยู่ที่ไทยวิจิตรพี่ก็แต่งเพลงนะ
ครับ
พี่ก็เริ่มแต่งเพลงแล้วแต่ว่ามันเป็นการแต่งเพลงแบบเบบี้อ่ะ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นต้องบอกก่อนว่าพี่อ่ะหลังจากพี่ออกจากไทยวิจิตรมาแล้วเนี่ยชีวิตพี่ผกผันเยอะ
ครับ
แต่ว่าช่วงที่มันทำให้เกิด กำลังอ่ะมีกำลังก็ จากไทยวิจิตรไทยวิจิตรมันหลอมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบ ความกดดันอะไรต่างๆอะไรเงี้ยทุกอย่างได้ความเป็นคนที่ไทยวิจิตรเอาง่ายๆว่าพี่วาดรูปเป็นอ่ะ
ทุกอย่างใช่ไหมพี่ ครับพี่
ขวดถ้วยถังกะละมังหม้อนี่ก็เป็นจากไทยวิจิตรนะ ฉะนั้น มันก็เหมือนเป็น เส้นแรกอ่ะ
Okay.
ลายเส้นแรกที่ทำให้พี่อ่ะมีความลึกซึ้งเพราะว่า เมื่อก่อนเวลาพี่มองต้นไม้พี่จะเห็นว่าใบไม้สีเขียว
ครับพี่
เวลามีคนถามท้องฟ้าสีอะไรบอกสีฟ้า เห็นใบไม้บอกสีเขียว เห็นดินบอกสีดำ
ใช่
เป็นอย่างนี้เลยนะแต่ไทยวิจิตรไปสอนพี่ว่า
ครับ
มึงต้องไม่เห็นอะไรแบบนั้น มึงเห็นใบไม้มึงต้องห้ามเห็นแค่สีเขียว
แสดงว่าสอนให้มองให้ต่าง
มึงต้องเห็นมากกว่านั้นในใบไม้สีเขียวมีสีเหลือง
ครับพี่
มีสีส้มสีแดงแซมเวลามันเขียน
อืม
รูปเราได้ที่หน้าท้องฟ้ามันไม่สีฟ้ามันมีสีอะไรบ้างสีเทาสีน้ำเงินสีส้มสีอะไร
ครับพี่ มีแดงมีมาหมดครับพี่
ใช่ แล้วคิดเอาเดี๋ยวเพลงของดวงดาวเดียวดายอ่ะไม่ต้องแปลกเลยว่าทำไมเพลงดวงดาวเดียวดายมันถึงมีภาษาอะไรแบบยุบยิบยุบยับเรื่องเราเนี่ย
อ่า
ก็เพราะว่าไทยวิจิตรนี่แหละ มันตบ
ผมฟัง
เนี่ยพี่พูดพี่ยังขนลุกเลยเนี่ย
ขนลุก <laughs> ใช่ใช่ขนลุกจริง
เพราะว่า พี่เคยถามตัวเองว่าเฮ้ยก๊อฟไอ้ดวงตาที่มึงได้มาเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมึงได้ มุมมองดวงตาเนี่ยมาจากที่ไหนอ๋อไทยวิจิตรว่ะ
แล้วพี่เริ่มมาเป็นนักดนตรีได้ยังไง
ไม่ได้ฝันจะเป็นศิลปินนักร้องอะไรพวกนี้หรอกนะ ขมวดถึงจุดหนึ่ง
ครับ
พี่ก็เริ่มกบฏ
อ่า
เริ่มรู้สึกว่า เราไม่อยากเป็นแบบนี้แล้ว